ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสอง ชื่อตอนว่า ผีสาว ถ้าใจบอกว่าสนใจเรื่องการแข่งขันที่นี่ในก่อนหน้านี้ก็คงจะพูดได้ยาก ฉันก็ไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งของหมาป่ากระหายเลือดเลย แต่ที่รู้สึกในตอนนี้คือ ลมหายใจของเขานั้นอยู่ที่ระดับ เอ ขั้นสูงสุดด้วย ให้ความรู้สึกน่ากลัวสุดๆไปเลย เราประเมินพลังของเขาต่ำไปไม่ได้เลยนะ นอกจากนี้ฉันเองก็ได้บอกข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับผีสาวให้กับเขาไปทั้งหมดแล้วด้วย ส่วนจะชนะหรือไม่ ฉันเองก็ไม่รู้ ชายหนุ่มคนนั้นได้กล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา เขาก้มหน้าลง พร้อมกับดื่มน้ำชาหนึ่งถ้วยในมือ จากนั้นครู่เดียว ชายหนุ่มคนดังกล่าวก็ดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ก่อนที่เขาจะกล่าวขึ้น แต่ฉันคิดว่าฟางหยุนกับจิ้นซานดูจะสนใจชายคนนี้เป็นพิเศษเลยนะ ดูท่าเราจะเข้าหาชายคนนั้นได้ไม่ง่ายเสียแล้วล่ะ เอาล่ะ มานั่งดูเขาแข่งสนุกสนุกกันดีกว่า แต่ว่านายน้อยขอรับ แล้วเราจะทำยังไงดีกับพวกฟางหยุนและจิ้นซานที่เข้าไปเชิญเขาได้ล่ะ เราควรจะเข้าไปขวางดีไหม คนรับใช้ได้กล่าวต่อ ไม่ต้องห่วง ผีสาวน่ะ เป็นของตายสำหรับฟางหยุนอยู่แล้ว และฟางหยุนก็เป็นคนจัดการแข่งขันนี้ขึ้นมาด้วย ฉันคิดว่าฟางหยุนเองก็คงอยากได้ตัวของหมาป่ากระหายเลือดตั้งนานแล้วด้วย แต่เขายังไม่ได้รับปากว่าจะส่งผีสาวมาที่นี่อีกด้วย ฟางหยุนน่ะมันใจแคบเกินกว่าที่จะทำข้อตกลงครั้งใหญ่ด้วยได้ ส่วนจิ้นซานเอง ฉันก็ไม่นึกใส่ใจอะไรนักหรอก จิตใจของพวกเขาสูงส่งเกินไป แถมจะก้าวหน้าทั้งทีก็ดูเชื่องช้าเกินไป คนที่พวกเขาหามาได้แต่ละคนก็ดูไม่ค่อยเข้าท่านักด้วย ชายผู้สง่างามได้กล่าวขึ้น ก่อนที่เขาจะดื่มชาในรวดเดียว แล้วโยนถ้วยชานั้นออกไปเบาๆ แล้วจากนั้นก็ออกไปจากลานประมูลสูงนี้ ในตอนนั้นเอง หนึ่งในพวกเขาได้ประกาศข่าวว่า หลินเฟิงนั้นจะสู้กับผีสาว ในทีแรกหลินเฟิงเองก็ไม่ชินนัก แต่เดี๋ยวไม่นานเขาก็จะชินไปเอง สถานการณ์ทำนองนี้มันหาได้ยากมาก โดยทั่วไปแล้วมีเพียงแค่คู่ต่อสู้ที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเท่านั้น ที่จะได้รับการปฏิบัติเช่นนี้ โดยหลังจากโฆษณากันไปหลายรอบ สถานที่ที่เป็นลานประลองเถื่อนที่นี้ก็คลาคล่ำไปด้วยผู้คน รวมถึงบทสนทนาเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างหลินเฟิงและผีสาวด้วย หลินเฟิงพูดอะไรไม่ออกไปชั่วครู่ เดิมทีเขาเองก็อยากจะหาคนมาฝึกอยู่แล้ว แต่ที่คาดไม่ถึงก็คือ เขาถูกพวกเก่งๆจับตามองดูก่อนหน้านี้มานานแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม หลินเฟิงไม่ได้กลัวเรื่องนี้หรอก แต่เขากลับกระตือรือร้น อยากจะลองมากกว่า ยิ่งไปกว่านั้น นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่เขามาที่นี่เพื่อต่อสู้กับคนเก่งๆนั่นเอง แค่ได้สู้กับคนเก่งแบบนี้ ทักษะการต่อสู้ของเขาก็จะพัฒนาไปได้ไกลแล้ว พอคู่ต่อสู้ของหลินเฟิงในวันนี้ คือผีสาวที่ได้รับความนิยมอย่างสูงสุด แถมตัวของหลินเฟิงก็เป็นที่รู้จักกันในนามของราชาคนใหม่อีกด้วย เพราะได้รับความนิยมอย่างท่วมท้น ด้วยเหตุนี้ทั้งลานประลองแห่งนี้จึงได้สร้างเรื่องราวใหญ่โตและโฆษณากันอย่างบ้าคลั่ง เรื่องนี้ลามไปถึงการต่อสู้ของหลินเฟิงอยู่หลายชั่วโมง โดยที่หลินเฟิงยังไม่ได้พูดอะไรออกมาเลย จากนั้นพวกเขาก็เจอที่นั่งเพื่อรอข้ามเวลาอย่างเงียบๆ ในขณะเดียวกันหลินเฟิงก็นึกถึงคำพูดของชายผู้สง่างามที่ได้กล่าวกับตนขึ้นมาได้ เขาจำคำพูดทุกคำที่ชายคนนั้นได้พูดออกมาทั้งหมด แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อนึกย้อนกลับไปในสิ่งที่ชายคนนั้นกล่าว หลินเฟิงก็รู้สึกคุ้นเอามากๆ ดูเหมือนว่าหลินเฟิงกำลังคิด ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหว หรืออะไรบางอย่างของผีสาวนั้น เขาเคยพบเห็นมาก่อนแล้ว แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้น เพราะว่าหลินเฟิงไม่เคยต่อสู้กับผีสาวมาก่อน เขาก็เลยไม่สามารถคาดเดาได้ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อชายร่างสง่าคนนั้นจากไป เขาก็ชักรู้สึกสับสนในสิ่งที่ชายคนนั้นพูดขึ้นมา ชายคนนั้นได้กล่าวว่า ผีสาวนั้นไม่ใช่คนจีน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนอื่น ยากที่จะเข้ามาในที่แห่งนี้ได้ หลินเฟิงนั่งอยู่ที่ตรงนั้นเป็นเวลานาน และไม่รู้ว่านี่ผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว และเสียงประกาศก็ได้ดังขึ้นอีกครั้ง ประกาศ ผีสาวและหมาป่ากระหายเลือด การต่อสู้ระหว่างทั้งสองกำลังจะเริ่มขึ้นภายในครึ่งชั่วโมง โปรดมาที่สนามต่อสู้พิเศษ หมายเลขศูนย์และมาให้ตรงเวลาด้วย ว่าไงนะ สนามแข่งขันของผีสาวและหมาป่ากระหายเลือดนั้น ถูกจัดขึ้นที่สนามพิเศษกันหรือ พระเจ้าช่วย สนามพิเศษนั้นไม่มีใครใช้มาเป็นเวลาสิบปีแล้วนะ ดูเหมือนว่าคนจัดเองจะเห็นถึงความสำคัญในการแข่งขันระหว่างทั้งสองคนนี้เอามากๆ สุดท้ายคงไม่จำเป็นต้องไปแย่งที่นั่งกันในตอนนี้หรอก ทำไมถึงไม่ต้องไปแย่งที่นั่งกันล่ะ หนึ่งในนั้นได้ถามขึ้น สนามแข่งขันขนาดใหญ่พิเศษนั่นไม่ใช่แค่ลานต่อสู้นะ แต่เป็นที่นั่งที่สามารถจุคนได้มากกว่าสองแสนเลยล่ะ ใช่ใช่รูปภาพตอนแข่งจะแสดงบนหน้าจอแก้วสามมิติ หรือว่าเอฟเฟกต์ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยล่ะ ใช่ ฉันจำได้ว่าคราวก่อนที่มันเปิดน่ะ ก็เมื่อสิบปีที่แล้ว อีกคนได้กล่าวขึ้น แต่ละคนล้วนแต่ตื่นเต้น แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ ในบรรดาพวกเขาทั้งสามคนนั้น คนที่นั่งใกล้ๆกันนั้น หนึ่งในนั้นก็คือหลินเฟิง พระเอกของศึกในครั้งนี้นี่เอง เมื่อได้ฟังเสียงที่ดังออกไปรอบๆนั้น หลินเฟิงก็หลุดออกจากสมาธิ ก่อนที่เขาจะเดินไปยังลานแข่งขันขนาดใหญ่นั้น พื้นที่ใต้ดินตรงนี้เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ และได้รับการออกแบบให้จุคนได้มากกว่า สองแสน คน พื้นที่แห่งนี้เป็นสนามขนาดใหญ่ที่สุดนั่นเอง โดยทั่วไปแล้ว สนามแข่งขันนี้จะเปิดให้กับคนที่ได้รับความนิยมสูงสุดเท่านั้น ไม่นาน หลินเฟิงและที่เหลือก็ได้เดินเข้าไปในสนามแข่งขันใหญ่แห่งนี้ มองเพียงแวบเดียว หลินเฟิงก็รู้สึกได้ถึงร่างของตัวเองจริงๆ ที่ซึ่งเล็กมาก รวมถึงสถานที่ที่เว้าเข้ามา ขนาดเกือบจะเท่าๆกับสนามฟุตบอลหลายๆแห่งที่รวมเข้าด้วยกัน ตรงกลางของสนามแข่งขันมีลานประลองขนาดใหญ่ ซึ่งนั่นก็คือสนามต่อสู้นั่นเอง นอกจากนี้ยังมีจอ แอล อี ดี สามมิติที่แขวนอยู่บนนั้นอีกด้วย ความรู้สึกแรกที่หลินเฟิงเห็นที่นี่ สถานที่ดังกล่าวก็เหมือนกับโคลอสเซียมในกรุงโรมเลย หลังจากได้เข้ามาแล้วนั้น หลินเฟิงและหวังฉีรวมถึงป่าเต๋า พวกเขาต่างก็แยกย้ายกัน หลินเฟิงตรงไปยังลานต่อสู้ ส่วนหวังฉีและป่าเต๋านั้น ต่างก็ตรงไปยังสถานที่ของผู้ชม แท่นหินที่อยู่ตรงหน้าของหลินเฟิงนั้น เป็นแท่นหินยักษ์ และก็มีความสูงเป็นอย่างมาก มีขั้นบันไดพาดขึ้นไปด้วย โดยทั้งสองข้างนั้นทำขึ้นมาจากโซ่ขนาดหนาๆ เมื่อเดินขึ้นไปนั้นจะรู้สึกได้ถึงเสียงเสียดสีกันของโซ่ เมื่อหลินเฟิงมาถึงแท่นประลอง ในตอนนั้นเอง เขาก็ได้เห็นหญิงคนหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าของเขา โดยทั้งสองห่างกันอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเมตร แต่ก็ไม่เห็นหน้ากัน เพราะว่าใส่หน้ากากอยู่ ในตอนนั้นเอง ผู้คนก็ได้ทยอยกันเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ เงียบก่อนนะเงียบก่อน ผมเชื่อได้เลยนะว่า พวกคุณจะต้องเคยได้ยินชื่อของพวกเข้าแข่งขันระดับซุปตาทั้งสองท่านนี้อยู่ในสนามแห่งนี้มาบ้างแล้ว และนั่นก็คือหมาป่ากระหายเลือดและผีสาวนั่นเอง ในเวลาเดียวกันนั้น ที่นั่งจำนวนนับหมื่นๆก็ถูกจับจองจนเต็มไปหมดแล้ว พร้อมทั้งข่าวที่น่าตกใจก็ได้ประกาศออกมาด้วย ใช่แล้วล่ะ ในตอนนั้นเอง การต่อสู้ระหว่างหลินเฟิงและหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าผีสาว ทั้งคู่ต่างก็ได้ยืนอยู่บนแท่นหินแห่งนี้ หลินเฟิงได้จ้องไปยังผู้ชมที่มีเกือบสองแสนคนซึ่งอยู่ด้านล่าง และหัวใจของเขาก็ผันเต้นระรัว แต่อย่างไรก็ตาม หลินเฟิงก็ตั้งสติได้ในที่สุด เขาเองไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าจะมีผู้หญิงมาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นลานประลองเถื่อนด้วย พางรู้สึกประหลาดใจที่เธอปรากฏตัวในฐานะผู้แข่งขัน เมื่อหลินเฟิงมองไปที่ผีสาวซึ่งอยู่อีกฝั่ง ผีสาวคนนั้นก็มองกลับมาที่หลินเฟิงเช่นเดียวกัน หลินเฟิงเองได้รู้จักเรื่องราวของเธอมาจากชายที่ดูสง่างามคนนั้น และผีสาวคนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นคนที่ทรงพลังเอาการ อีกทั้งยังเพิ่งปรากฏตัวมาแค่สามเดือนก่อนเท่านั้น และยังไม่เคยพ่ายแพ้เลย นับตั้งแต่ปรากฏตัวออกมา ยิ่งไปกว่านั้น เธอนั้นเป็นคนที่โหดเหี้ยมเอามากๆ และก็ฆ่าคนไปแล้วหลายคนด้วย ดังนั้นผู้คนจึงได้รู้จักเธอในชื่อของผีสาวนั่นเอง และจิ้งเฟิงก็พูดกับหลินเฟิงอีกด้วยว่า บางคนถึงกับยอมแพ้เมื่อรู้ว่าตนเองได้สู้กับเธอ เพราะสิ่งที่ได้ไม่ใช่จะแพ้หรือว่าชนะหรอกนะ แต่เป็นเรื่องจะอยู่หรือว่าจะตายต่างหาก นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมความนิยมในตัวของเธอจึงสูงลิ่ว หรืออาจจะกล่าวได้ว่าเป็นจุดสูงสุดเลยด้วย เพราะความนิยมในตัวของเธอนั้นมีมากกว่าหนึ่งแสนเลย ซึ่งเหนือกว่าลานประลองธรรมดาธรรมดาเป็นไหนๆ หลินเฟิงเองก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะมาอยู่ที่นี่นานแค่ไหน หนึ่งหรือสองสัปดาห์กันแน่ แต่เขาก็ได้มาพบกับผู้แข่งขันแบบนี้ ซึ่งทำให้เขารู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก